안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครประจำกลางเดือนที่ลุงเพิ่งได้การปิดมานะครับผมนั่นก็คือน้องเบลคนนี้นี่เองถึงแม้ว่าน้องนะครับผมหน้าตาจะดูน่ารักและสวยงามขนาดไหนนะครับผมแต่ความสามารถของน้องดุร้ายอย่างกับฉงามที่ชอบงับคุณเลยนะครับผมกับความสามารถแรกของน้องเนาะเมื่อน้องทำการก่อสร้างหรือว่าตกเมืองของน้องนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ create นะครับผมพื้นที่ลาวาหรือว่าพื้นที่ใต้พิภพนะครับผมทั้งหมดในแถวเนาะและถ้าเกิดว่าศัตรูหรือว่าตัวเรานะครับผมมาตกพื้นที่นั้นก็จะขโมย marble นะครับผมของศัตรูตามจำนวนเมืองที่แพงที่สุดในแถวนั้นคูณด้วยสองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าดุร้ายมากเพราะว่าความสามารถของการขโมยนั้นนะครับผมมันจะทะลุการป้องกันหมวกเนาะแต่จะไม่ทะลุโล่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโล่ทองหรือว่าโล่เหลี่ยมสีฟ้านะครับผมโอเคแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมความสามารถของการนางฟ้าสามารถป้องกันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัดนางฟ้าด้วยเพราะว่าไม่ได้ยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของเราเนาะ น่าจะอย่างนั้นนะครับผมโอเคกับอีกหนึ่งความสามารถหนึ่งของน้องนะครับผมเมื่อเราก่อสร้างสามหลังน้องมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเด้งกลับมาในตำแหน่งเดิมเนาะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลจบความสามารถแรกนะครับผม ความสามารถต่อไปของน้องนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการเริ่มพาลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะชาร์จโล่ทองนะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด สอง ขั้นด้วยกันเนาะแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยความสามารถสุดท้ายนะครับผมใน turn ของเรานะครับผมเมื่อเรามาตกที่แลนด์มาร์คของเราเนาะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือกที่จะก่อสร้างแลนด์มาร์คที่อื่นๆเนาะพร้อมกับย้ายไปทันทีนะครับผมดังนั้นเราจะไม่ต้องใส่จี้ที่มีความสามารถในการ drop มาเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีความสามารถนี้อยู่แล้วเนาะแต่ที่ขาดไปนะครับผมที่จะไม่เหมือนกับยอมราเลยทีเดียวเนาะก็คือความสามารถในการโจมตีนะครับผมที่ตก ตก แลนด์มาร์คแล้วก็ดึงศัตรูมายังตัวเราเนาะอันนั้นจะไม่มีนะครับผมดังนั้นเราต้องใส่จี้โจมตีมาเองนะครับผมส่วนตัวละครที่ลุงปิดมานะครับผมลุงก็ปิดมาพร้อมกับ costume number two เนาะ number two นี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการป้องกันการขโมย marble นะครับผมของศัตรูเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันลุงก็จะสามารถการเอ่อทำการป้องกันนะครับผมความสามารถขโมยเงินของยอมราได้ การป้องกันขโมยเงินของคีมูนได้การป้องกันขโมยเงินของ คนอื่นๆได้อย่างเช่นน้องแมงกะพรุนนะครับผมเกือบลืมไปซะแล้วสิเนาะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถของ จี้ Evo เลยเนาะก็คือการวาร์ปตอนเริ่ม turn นะครับผมแปดช่องด้านหน้าตรงไหนก็ได้นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีเนาะประมาณนี้นะครับผมความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของน้องต่อไปนะครับผมลุงสังเกตแล้วว่าเออน้องขาดการโจมตีไปใช่ไหมดังนั้นอ่ะลุงก็จะใส่ความสามารถในการโจมตีบัตรเชิญปาร์ตี้มานะครับผมเพราะว่าลุงไม่มีอ่าชูริเคนอัญเชิญเนาะ ไม่มีจริงๆนะครับผมก็เลยใส่มาแทนก็จะได้มี debuff ดอกกุหลาบติดไว้ให้เขาด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถบัตรเชิญปาร์ตี้แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็จะคือขังกรงนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในขังกรงสกายแลนด์นะครับผมจะได้มีความสามารถในการ warp ไปยังพื้นที่ไหนก็ได้ที่เราทอยได้ด้วยเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนหมวกนั้นลุงขอเลือกหมวกปาระเบิดนะครับผมยิ่งเรามี landmark เยอะเนาะเราก็จะ โจมตีศัตรูได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมเราก็เลยอาศัยการก่อสร้าง landmark ของศัตรูในการปาระเบิดนะครับผมรวมถึงการก่อสร้าง landmark ของศัตรูจะทำให้เราเมืองผุดด้วยนะครับผมเพราะว่าเรามีโดรนราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมพร้อมกับความสามารถในการป้องกันศัตรู warp นะครับผมเกินสองครั้งในหนึ่ง turn เนาะ โอเคประมาณนี้ลุงคิดว่าลุงอ๋อเลือกจี้มา safe สุดๆแล้วนะสำหรับการเล่นน้องนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ตัวละคร meta อย่างน้องเมกะพรุนไหวหรือเปล่าก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็หนีไม่พ้นน้องแมงกะพรุนเนาะเพราะว่าเราอยู่ในทะเลนะครับผมนี่ใส่ชุด สวยขนาดนี้ ไม่ไปเล่นทะเลได้ไงเอาดูชุดไม่ได้ด้วยต้องซูมดูนะครับผมแต่น้องแมงกะพรุนบังนะ
두 번째 차례네요.
โอเคการที่เราได้เป็นคนที่ สองก็เหมือนจะดีนะครับผมแต่เรามาเจอแมงกะพรุนเนาะซึ่งแมงกะพรุนอ่ะเขาสามารถวางแมงกะพรุนได้ไปทั่วเลยนะครับผมมันจะทำให้เราอ่ะเล่นตาที่สองอ่ะเล่นคนที่สองอ่ะได้ยากยิ่งขึ้นนิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าใครชั่วโมงบินสูงนะครับผมเจอกับน้องแมงกะพรุนหน่อยบ่อยเนาะเราก็จะ ทำไมรู้วิธีการรับมือกับน้องนะครับผมได้เป็นอย่าง ดีเหรอ <laughs> ได้เป็นอย่างดีนะนะครับผม
올림픽 개최.
โอเค เดี๋ยวเราคิดว่า เราน่าจะ เขาต้องอยู่ในแถวสองถ้าเกิดว่าเราจะโจมตีเขาเราก็ต้องมาในแถวสอง เฮ้ยแต่ไม่ต้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแถวสามแทนด้วยการ warp ตอนเริ่ม turn เหรอ <laughs> ไม่ดิเราจะไม่ warp ตอนเริ่ม turn นะครับผม โอเคเราจะ warp ไปแล้วนะครับปาระเบิดใส่ด้วยขอบคุณครับ เราทอยเบิ้ลสองนะครับผม เพื่อที่จะได้สี่หรออืม ถามจริง โอเคตอนนี้ขโมยเงินเขามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช่ไหมการ์ดนางฟ้าเรียบร้อยขังกรงเขาด้วย แล้วเราก็ทำการทอยเบิ้ลสองด้วยนะครับผม เพื่อที่จะมาตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะ เออเราจะบินผ่านแมงกะพรุนเขาได้ไหมอ่ะ ไม่ค่อยแน่ใจเลยนะครับผมดังนั้นเราขอเลือกที่จะมาตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็ warp มาเมืองของเราแทนนะครับผมแล้วก็ ขโมยเงินเขาซะ เงียบๆบักเชิงปาร์ตี้ติด debuff ด้วยดอกกุหลาบนะครับผมไม่ติดครับล้มก่อน เป็นไงง่ายไหม เฮ้ยนี่เล่นในลีกนะเนี่ยง่ายขนาดเนี้ยว้าวซ่า ตาต่อไปนะครับผมเราก็หนีไม่พ้นน้องแมงกะพรุนอยู่ดีนะครับผมอันนี้แมงกะพรุนเป็นเวอร์ชันมินิ
주 사위 던질 순서를 정합니 다.
ที่มี costume นะครับผมรูปก็เลยขึ้นตรงนี้เนาะ
턴이에 요. 진 이 먼저 시 작하세요.
โอเคน้องแมงกะพรุนที่มี costume นะครับผมก็จะมีความสามารถที่เหมือนกับแมงกะพรุนที่เป็นตัวละครธรรมดาและ อีโว เลยนะครับผม เราได้ทอยเป็นคนแรกด้วยหรอ เราไม่ชอบการทอยเป็นคนแรกเลยครับ มันเหมือนจะทำให้เราแพ้น่ะ <laughs> จริงหรือเปล่า ขออนุญาตวางมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็โดนปาระเบิดไปที่ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทอยสิบไปแบบแกล้งๆนะครับผม เบออย่างนี้เป็นต้นได้สิบสองนะครับผม เขามีดอยถอยหลังไหมเนี่ย เขามีดอยถอยหลังด้วยนะครับผม ทอยถอยหลังนะครับ ถามว่าแคร์ไหม ควรแคร์นิดนึงก็ดีนะครับผม แล้วก็ป้ายเหลืองนี้เมื่อไหร่จะหมดครับ คุณวางตรงนี้แล้วผมใจไม่ดีนะ อืม มันแบบ มัน มันบังนะ มันบังจี้ที่ออกของผมนะ แล้วหมวกนี้ติดตลอดเลยเหรอ หมวกดีเนาะ อ๋อ แกเป็นสีแดงแล้วนะครับผม สีเหลืองก็ไม่หายไปตรงไหนนะครับผม จบ turn เขาได้ทำการ auto ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเขาก็น่าจะเลือกการทอยไปข้างหน้าด้วย ทอยหกด้วยเป็นเมืองที่เขาปาระเบิดใส่พอดีนะครับผม ซึ่งเขาก็จะผลิตแมงกะพรุนนะครับผม แต่เขา auto นะครับผม เขาจะผลิตแมงกะพรุนไม่ได้ บัตรเชปตี้ก็ไม่ได้ แต่ดูดได้หรือเปล่านะ ดูดได้นะครับผม เพราะว่า auto มันก็ยังดูดให้ แต่ดูดให้แบบสุ่มนะครับผม ไม่ใช่ดูดให้แบบสุ่มดิน่าจะดูดให้เมืองที่แพงที่สุด เพราะว่าลุงก็ชอบปล่อย auto เซิร์ฟไทยบ่อยๆนะครับผม ใช้น้องชาละวันปล่อยเนาะเขาก็ดูดของเขาเองนะครับผม ซึ่งก็สะดวกสบายดีมาก very good โอเค การที่เขา auto แล้วเราก็ยังจะแพ้เขาเนี่ย มันเป็นการแพ้ที่แบบหยามเกียรติเรามากนะครับผม ตอนนี้เราจะไม่แพ้ เราจะตั้งใจเล่นแบบสับ แบบสุดแบบใหม่นะครับผม ก็ขอทำการมาแล้วนะครับผม เขามาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เขามาตอนทอยรอบสุดท้ายพอดีเนาะ อืม คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับผม เฮ้ยเด้ทำไมอ่ะทำไมถึงทำแบบนั้นนะโหผมไม่เข้าใจ I don't understand why you do that ฮะ What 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 is that ฟิวเรียบร้อยนะครับผม บักเชิงปาร์ตี้ด้วย แล้วขออนุญาตทอยสองนะครับผมถอยหลังเนาะเพื่อทำการได้สี่นะครับผมใช้ไล่ที่ไหนเราจะตัวเธอ โอเค บ้าบีทีก็ไปคุกเลยนะ ไปไหมล่ะ ลองดูไหมล่ะ เออ ลองดูก็ได้ เฮ้ย ไม่ตรงคุกด้วย เอาบักเชิงปาร์ตี้มาเลย เรียบร้อย เจ้าต้องจ่ายเงิน เอ้า ทำไมเจ้าไม่จ่ายเงิน เพราะว่ามีเมืองผีเหรอ เพราะว่าเขามีความสามารถในการบล็อกการจ่ายเงินเหรอ ก็ไม่นี่ เอ้า เวรกรรม กะจะชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามีไอ้ตรงแดงๆตรงนี้แน่เลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เราดูจะแพ้อ่ะ โถ อ๋อ เรามีความสามารถในการป้องกันการขโมยเงินอยู่นี่ ไหนขอมาลองดูหน่อยสิ เบอร์ เฮ้ย กันได้จริงด้วย วาวซ่า แต่เหมือนว่าจะกันดูดไม่ได้นะครับผม อีกแล้วเหรอ เบอร์กันไหม ไม่กันแล้วนะครับ โถ ห้าสิบเปอร์ เอาอะไรมาเยอะเรา กันได้ครั้งหนึ่งก็ดีแล้วไหม โดนดูดตกมือตัวเองนะครับผม โดนระเบิดด้วยตุ่ม กันไม่ได้ด้วย บักเชิญปาร์ตี้เหรอ พอแล้วมั้ง เขายังทอยไม่เสร็จเหรอ อ่ะ บุ่ม กันได้ไหม เฮ้ย กันไม่ได้ โอ้แล้วก็แพ้แพงด้วยน่ะ ติดลบไปแสนหนึ่งนะครับผม เวอร์มาก ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็หลุดพ้นจากน้องแมงกะพรุนมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มาเจอกับเจ้าชายหะด้วย เจ้าชายแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองนะครับผม ที่ลุงพูดยาวขนาดนี้เพราะว่าลุงคิดชื่อเขาไม่ออก จนต้องเปิดโพยดูนะครับผม น้อง แจ ฮาลองฮายองเหรอ แจฮายอง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไหม ขอสะกดใหม่ก่อน มันเป็นออ่าง แชระยองเหรอ เอ้ย ไม่น่าใช่ น้องชื่ออะไรนะ ลุงลืมชื่อน้องนะ เค เมืองไม่ผุดหน่อยเลยเหรอครับ โอเคครับ ขอเมืองผุดเมืองก็ผุดให้นะครับผม ผุดให้ที่ไหนล่ะ อยู่ไหนละเมืองเนี่ย โถ โอเค บัตรเครื่องปาร์ตี้ เล็กซ์ปาร์ตี้ไทม์ and ตรงนี้ก็ได้ ไปกันเขาก่อน เออ ไปทำลายเมืองทิ้งก่อนนะครับผม ไม่ทำลายทิ้งก็คงไม่ได้อะเนาะ อ่า ทอยสิบสองไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ากดคู่ขี้ทำไมด้วย เพราะว่ามันเป็นการทอยครั้งแรกนะ เอา เดี๋ยวนะ ป้ายแดงมาแล้วเหรอ ชื่อกดไปนะครับผม อ่า ทอยเบิ้ลสองอีกทีเนาะ แบบ double ด้วย ยาว อ๋อยาว โอเค เมืองก็เซนจะถูก บักเชิงปาร์ตี้ Let's get a party time ทำอะไรไม่ได้แล้วว่า เขาจะไล่ผมไปคุกตลอดเลยครับ ทำไมเขาโหดร้ายกับผมขนาดเนี้ย ผมขอทอยสิบแบบไม่เบิ้ลได้ไหมผมจะโจมตีเขา ได้ไหมล่ะ ขอขอแค่เนี้ย ให้กันไม่ได้เลยเหรอ ทอยสิบถอยหลังแบบไม่เบิ้ล ก็เบิ้ลอยู่ดี ไม่มีออกเกาะด้วย โอเค ทอยสิบสองนะครับผม แล้วถ้าเขาทอยได้อีกหนึ่งทีเนาะเฮ้ย รอดว่ะ กันเมืองผุดเหรอ กันอะไรอ่ะ ทำไมเราเมืองผุดไม่ได้ เขามีความสามารถกันเมืองผุดเลยเหรอ ลุงไม่ได้เล่นน้องนานลุงลืม อ่ะ ลงที่เดิมนะครับผม เบอจ่ายเงินมา ไม่จ่าย โอ้ยจะบักเชิงปาร์ตี้ลือนะ นี่แน่ เป็นไง อร่อยไหม ดอกกุหลาบน่ะ ไม่ติดเลยเหรอ อ๋อ ล้มก่อน สรุปน้องชื่ออะไรนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับน้องเบลนางฟ้าซัมเมอร์ของลุงนะครับผมบอกเลยว่าทางคลิปก็เห็นแต่ความน่ารักของลุงนะครับผมหยอกหยอกความน่ารักของน้องนะครับผมส่วนความโหดนั้นก็จัดอยู่ในระดับที่ปกตินะครับผมพอเล่นได้แต่ก็ไม่โหดเวอร์เท่ากับตัวละครต้นแบบอย่างน้องยอมราเนาะลุงคิดว่าน้องยอมราครบเครื่องมากกว่านะครับผมถ้าดูกับความสามารถของน้องเองเนาะมีความสามารถความสามารถแรกอะเหมือนกับน้องยอมราทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ความสามารถที่สองอะเอ่อน้องมีชาร์โล่มาใช่ไหมยอมราไม่มีชาร์โล่นะครับผมยอมราไม่มีวาร์ปแต่ยอมราสามารถใช้รองเท้าติดปีกอะในการวาร์ปได้ ได้ค่อนข้างดีกว่าเพราะว่ารองเท้าติดปีกอะจะมีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษด้วยมันก็จะ combo กับเอ่อการสร้าง ลาวาของเราได้เป็นอย่างดีนะครับผมแต่น้องคนนี้ถ้าใส่มามันก็จะทับกับความสามารถนี้ของน้องอะเนาะ อืมคิดว่านะเซตจี้ที่ลุงมีอ่ะน่าจะ พร้อมเล่นกับยอมลามากกว่าน้องคนนี้นะครับผมน้องคนนี้อาจจะต้องใช้จี้ใหม่ๆเนาะเวอร์ชันใหม่ๆที่ลุงคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ กับตัวละครประจำเดือนอื่นๆลุงก็เลยไม่ได้หานะครับผมอย่างจี้ใหม่พวกนี้เนาะ เออเอาเป็นว่าในอนาคตเดี๋ยวจะหากันแล้วกันอย่างจี้เนี้ย ก็เอามาเล่นได้ดีเลยนะกับน้องอ่ะ ก็โจมตีแบบโบมโบมเลยนะครับผมแต่ลุงก็ไม่มีเนาะ อืมชูริเคนอันเชิญลุงยังไม่มีเลยนะครับผมคิดดูสิ โถไม่น่าเลย <laughs> ไม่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 จะไม่คิดแบบนั้นดิดีแล้วนะครับผมที่ลุงหามาเนาะลุงจะได้มีตัวละครน่ารักน่ารักอยู่ในคลังนะครับผมเฮ้ย น่ารักอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าเกิดว่าใครปิดน้องฟรีได้จากการเปิดแพ็คนะครับผมลุงก็ขอยินดีด้วยกับเราก็แล้วกันเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียสี่หมื่นอย่างลุงนะครับผม เย่ไป ไปเจอกันอีเวนต์หน้านะครับผมหวังว่าจะเป็นจี้ที่ จี้ที่ดีสอดคล้องกับน้องนะครับผมถ้าสอดคล้องกับน้องลุงก็ต้องเสียเพชรหาอีกอะสิ พอก่อนไหมพอก่อนเนาะโอเคนะครับผม อันยองครับ จุ๊บจุ๊บ